อ่าครับวันนี้พามาดูอินทผลัมบ้างนะครับ วันนี้ อ่าช่องเกษตร Begin ของเรานะครับ ศูนย์รวมนานาเกษตรที่ เจ้าของช่องได้ ประสบพบเจอนะครับได้เอามาแชร์กันนะครับ ตอนนี้ก็พามาดูการให้น้ำของอินทผลัมนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้กลางเดือนเมษายนนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบ ไม่ใช่กลางเดือนละ จะเข้าท้ายเดือนละ นี่ครับ น้ำให้ไม่อั้นเลยนะครับ เจ้าของสวนเขานะครับ อ่า ยังไม่มีต้นไหนที่มีดาบออกมานะครับ ตอนนี้ นะครับ เจ้าของสวนฝังท่อนะครับ แล้วก็ใช้ตัวมินิสปริงเกอร์นะครับ เป็นการประยุกต์นะครับ นี่ครับ ใช้ท่อเอ่อ น่าจะ สี่หุนนะ นะครับ แล้วก็เจาะ นะครับ ใช้ตัวหัวตรงนี้ จริงๆก็มีขายนะ นะครับ ผมว่า ซื้อที่ เอ่อ Global House หรือไทยวัสดุน่าจะถูกกว่าทำเองนะครับ แต่กรณีที่ อยู่ห่างไกลก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับ หัวมันจะพุ่งเข้าไปที่ลำต้นนะ แต่สำหรับความคิดผมน่าจะให้พุ่งออกนอกละนอกในลำต้น เพราะว่าไม่อยากให้ลำต้นได้รับความชื้นมากเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็พามาดูนะครับ ก่อนที่มันจะออกดอก อันนี้ทดลองนะครับ ทดลองเอา เจ้าของสวนบอกว่าทดลองเอา มัดข้าวนะครับ มาคลุม นะครับ เพื่อ รักษาความชื้นแล้วก็คลุมหญ้าดูนะครับว่าต้นนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามดูใน เดือนหน้านะครับ ตอนนี้ยังไม่มีต้นไหนออกนะครับ ตอนนี้เจ้าของสวนก็ กำลังดูแลนะครับ ที่เห็นอยู่ระหว่างต้นยางระหว่างต้นยางนะครับ ก็คือต้นสละอินโดดิ สละอินโดนะครับ นี่ ก็มี ปลูกหลายพันนะครับ แต่ไม่ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับมาปลูกศึกษาด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ